ไอ้เลขกันชุดนี่บอกเขามาจะพุ่นแล้วตั้งแต่ต้นปีมาที่บ่
ป๊าดจักเดือนแล้ว
มันเศร้างวดเราบ่ถ้าเฮามาอยู่นี่
โอ
เข้าสู่เดือน้
เขามาตลอดเลยพากันเบิ่งไปหยังแต่พอเอาให้อยู่นี่ก็เขา
อื
อยู่หั่นเห็นบ่
มค่ะ
ครับผม ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะมา พา FC มาสัมภาษณ์หนุ่มไทยนะครับผมเพราะว่าหนุ่มไทยถูกมาตั้งแต่ปีใหม่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยพลาดสักทีนะครับอันนี้คือเลขสูตรนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของหนุ่มไทยนะครับผมที่ไม่เคยพลาดเลยนะครับ
ฮัลโหล
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนทุกคน
ครับสวัสดีครับพ่อ
เป็นไงพากันเป็นไงฝนตกว่าทางพุ่น
โอ้ตกเพิ่งเช้ามาเช้านี่ค่ะออกไปไสบ่ทันใด
โอ้ยตั้งที่กับมันคักเลยไปไสบ่ได้คือกัน อัน มาที่นี่ เลขก็สิเอาสรุปเนาะเพราะว่าจับ
<laughs> ค่ะ
ชุดคู่บนพ่อก็ให้ไปแล้วเนาะ
จ้า ก็จะขอพ่อสรุปเลขนะคะเพราะว่าเลขพ่อนี่เข้ามาทุกงวดเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็จะ แม่นเขาทุกงวดแล้วลูก บ่ทันได้พลาดอยู่เด้ตั้งแต่ให้มานี่
โอ
แต่ต้นปีมาพุ่นน่ะบ่ทันพลาดอยู่เด้
้ยค่ะ
เลขกัน ชุดสรุปก็เดินดีสรุป
ค่ะ
อืม
สรุปกับเขาเนาะค่ะ
แต่ว่าของ เขาวิ่งกาเขา คือเขามาตลอด
ค่ะ
จังหวัดที่แล้วก็วิ่งบนล่างกับเขาเป๊ะเลย
เขาทั้งบนทั้งล่าง
จับคู่กับเขาเป๊ะคือกันบนล่างเลย
ค่ะ
งวดที่แล้วมา แต่ว่ามันนั่งเป็นเลขกลับ ให้กลับเอา มันก็บ่หลายตัวดอกกันที่พ่อสรุปไว้ เอาสรุปฟันธงเลยเด้อ
จ้า
ครับผม
กะบน กะมี27
27
27แล้วกะ05
05
16
16
นี่ละ
สามคู่ป่ะจ้า
แม่นสามคู่ บน
27
เน้นๆกะ โต เน้นๆการ 27
อ๋อ
เน้นเด้อนี่27นี่เน้นครับ 16
ค่ะ กับ16
งาน กลับนำ
ค่ะ อันนี้คือเลขบนเนาะค่ะเนาะ
เลขบน
มีสามคู่
มี3คู่มี 27 05 16 3ชุด
ค่ะก็ถือว่า บ่หลาย ค่ะ
ไปกลับ เอาบัดที่นี่ฟันธงลางเด้อบัดนี้
ค่ะ สรุปล่าง
สรุปลาง ก็มี ไอ้74
74
05
05
แล้วก็65
65
แล้วก็59
59
ลางนี่มีอยู่4ชุด
ค่ะ
ลาง มาที่นี่ก็เป็นชุด คัดเด่น
คัดเด่น
เด่นมันก็จะเป็นมีอยู่05เด้อเด่น
เด่น เด่น 05
เด่นเลย เด่น05กับ65 2ตัว
65
นี่ล่ะคือชุดเด่นของพ่อ กากลับเอาเด้อ
ค่ะ เด่นนี่คือล่างหรือบนค่ะพ่อ
ล่าง
โอ
ล่างก็คือล่างบนก็คือบน
้เด่น
ที่ตัวเน้นๆเลยแมันบ่พ่อ
โอ้เน้นล่าง อ๋อ ค่ะ
เน้นเน้นเน้น
05กับ 65เอาค่ะ
ก็สไตล์ของพ่อเนี่ยก็คือว่าเนาะว่าข้างเทียมก็ขึ้นบน <laughs>
<laughs> เฮาก็กันไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่นให้กันไว้
ลางเทื่อล่างก็ขึ้นบนก็มีเนาะพ่อเนาะ เฮาต้องซื้อบนซื้อทั้งล่างพร้อม
แม่น แม่นก็บ่หลายดอก
ค่ะ
เอาเลขวิ่งไปนำเลขวิ่งมันสิลืม
วิ่งบนหรือล่างค่ะ
วิ่งกาวิ่งบนทั้งวิ่งล่างนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
มันแยกกันอยู่
ค่ะ
วิ่งบน
วิ่งบน
วิ่งบน2
อืม
วิ่งบนสองค่ะ
2 แล้วก็วิ่งล่าง
วิ่งล่างศูนย์
0 เขาดีเด้เลขวิ่งพ่อก็เด้
ค่ะ ถ้าเล่นบนนี่ต้องมีติดสองแม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่นเพราะว่าเลขวิ่งนี่มันไปได้3ตัวเนาะครั้งเทื่อก็ไปหลักร้อยจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ คือจั่งใดก็ติดบนอยู่แล้ว
ก็ติดมี2ติด
บาดนี้พ่อบ่มีสามตัวฝาก FC บ่ค่ะ
งวดนี้นี่3ตัวมันบ่ทันได้แล้วอยู่แม่3ตัวพ่อว่าสิเฮ็ดเป็น 3 ตัว3ตัวชุดโตดแหม
โอ้ มันมีสูตรอีกแม่นบ่ค่ะ โอ้ มีสูตรต่างหากบ่จ้ะ
แม่นมีสูตรต่างหากเด้เฮ็ด3ตัว้ชุดโตดคัดออกจาก
โอ ค่ะ
เลข คือมันสิมีอยู่120ชุดแม่นบ่ยกเว้นเบิ้ลหามเลขตัวนี่ตลอดชาติเลยเด้มันบ่ผิดเลยเด้
ป๊าดเข้าถึงสามตัว
แม่นเลขตัวสามตัวนี่ตลอดชาติบ่ผิดมันจะมีอยู่120ชุด ยกเว้นเบิ้ลหามมันก็ สรุป
ค่ะน่าสนใจเนาะค่ะ
บัดที่นี่ก็สิเอา ก็สิเอาตัดแล้วก็สิเหลือประมาณ10กว่าหรือ20บ่เกินนี้ตัดออกมาแล้ว
ค่ะ พ่อสิเฮ็ดให้อยู่เนาะค่ะเนาะสิได้
เฮ็ดพ่อสิเฮ็ดอยู่ก็รอท่า
สิได้ตามพ่ออีกเนาะค่ะอันสำหรับสูตรสามตัวบ่เคยพลาดเนาะ
แม่นสูตรสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ด
แม่นสามตัวโต๊ดนี่เดินดี
อืมค่ะ
มันใช้ได้ตลอดชาติเลยเด้จนว่ากองสลากมันล่มพุ่นแล้ว
บ่ <laughs> ใส่แต่กองสลาก
โต๊ดนี่มันจะเป็นจังซี่ตลอดไปเลยเพราะว่า
อ๋อค่ะ
มันออกมาหยังก็ถืออยู่ในโต๊ดชุดนี้ล่ะ
เออมักอยู่ค่ะสามตัวน่ะ
สามตัว <laughs> จัง
สิได้โทรสอบถามเกี่ยวกับสามตัวล่ะค่ะบัดนี้เดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดแล้วก่อนเนาะ
แม่นพ่อเฮ็ดแล้วก่อนจังโทรมาเอาเดี๋ยวพ่อก็สิเฮ็ดไว้ท่า
ค่ะ
โชคมันหมานเด้อ
ค่ะสาธุค่ะงวดนี้ให้มาจังๆเนาะค่ะเนาะ
พ่อ เข้ามากี่งวดแล้วครับพ่อ
ไอ้เลขอันชุดนี่บอกเขามาแต่พุ่นแล้วตั้งแต่ต้นปีมาสิบ่
ป๊าดจักเดือนแล้ว
มันเศร้างวดหรอบ่ถ้าเฮามาอยู่นี่
โอ
เข้าสู่เดือน้
เขามาตลอดเลยพากันเบิ่งไปหยังแต่พอเอาให้อยู่นี่ก็เขา
อื
อยู่หั่นเห็นบ่
มค่ะ
ครับผม
เขาบนเขาล่างอยู่หั่นแล้ว
อืม อืมเลขบนก็คือสรุป <coughs> ที่พ่อเน้นก็คือ27กับ16นะพ่อเนาะ
แม่นพ่อเน้นสองชุดนี่ล่ะ
ครับส่วนเลขล่างก็05กับ65นะพ่อ
เนี่ยเน้นนี่แหละเน้นสองตัวนี่ล่ะ
ครับส่วนเลขวิ่งก็บนวิ่ง2ล่างวิ่ง0นะพ่อเนาะ
อืม
แม่น
เข้ามาตั้งแต่ปี
ต้นปี
ใหม่ ต้นปีเลยยังไม่เคยพลาด
ถ้าต้นปีพุ่นนี่
โอ
โอ้ยบ่เคยพลาดเนาะค่ะสูตรคุณ
้
บ่ผ่าน
พ่อหนุ่มไทยเนาะ
เขาดี
ครับ
ค่ะ
เห็นว่างวดที่แล้วพ่อยังเสียดายนำอยู่เด้ว่าพากันบ่ได้ว่าหยังว่าซั่นว่าโอ้ยซั่นเนาะ
อืม งวดนี้แหละพ่อ
<laughs>
<laughs> งวดนี้แหละครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีเขามีหลุดเด้อลูกเด้อ
<laughs> ครับผม
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
จงใส่สติเด้อในการนำไปใส่
ครับ
ค่ะ
เอาจังใดก็ให้โชคดีมัน
ค่ะ
ครับผม
ๆเดี๋ยวจังพ้อกันเลข
สามตัว
อันชุดโต๊ดเด้อชุดโต๊ดเด้อ
สามตัว สามตัวโต๊ด
ชุดโต๊ดโอเค
มีสูตรอีกค่ะเอาค่ะ
ครับผม
หนุ่มไทยมีแนวฝากหลายเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่
ขอบคุณครับพ่อครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อหนุ่มไทยนะครับผม ที่สรุปตัวเลขนะครับ เข้ามา ตั้งแต่ปีใหม่มาไม่เคยพลาดสักทีนะครับผม สรุปเลขบนก็มี 27 กับ 16 นะครับผม 05 นี่ก็กันไว้นะครับ เลขล่างนี่ก็ 05 65 นะครับผม 74 59 นี่คือกันไว้นะครับผม แต่อย่าลืมว่านะครับผมล่างอาจจะไปบนหรือบนออก หรืออาจจะมาล่างก็ได้นะครับผม โอ้ลิ้นพันกันเลยครับ ส่วนเลขวิ่งวิ่ง 2 นะครับบน ล่างก็ 0 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ เลขสูตรของหนุ่มไทยนะครับผมขอขอบคุณ FC นะครับผมที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ